สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศครับ เรื่องการแก้ปัญหาขยะจากโพลิเมอร์นะครับนำเสนอโดยนายเทวรัณย์ มาดงทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองครับ ครูผู้สอน คุณครูธนชัย หิรัญพัฒนวิรุณนะครับ หรือครูเอฟ สิบสามจุดห้า นะครับ การแก้ไขปัญหาขยะจากโพลิเมอร์ โพลิเมอร์เป็นวัสดุที่มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลายและผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์หลายชนิด เป็นแบบใช้แล้วทิ้ง เช่น ขวดน้ำดื่ม แก้วพลาสติก หลอดพลาสติก ถุงพลาสติก กล่องโฟมใส่อาหาร ซึ่งโพลิเมอร์เหล่านี้เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติ หรือใช้เวลาย่อยสลายนาน นอกจากนี้ยังมีรายงานผลการวิจัยว่า อนุภาคพลาสติกขนาดเล็กที่ได้จากการย่อยสลายโพลิเมอร์ สามารถถ่ายทอดไปตามโซ่อาหารจนนำเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ และสัตว์อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ขยะโพลิเมอร์จึงเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ขยะโพลิเมอร์ที่พบส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์จากพลาสติกหรือยาง ซึ่งการจำกัดขยะเหล่านี้ วิธีการเผายังเป็นวิธีการที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน และนำไปสู่การเพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน นอกจากนี้การเผาขยะพลาสติกหรือยางอาจก่อให้เกิดสารพิษ แนวทางการลดปัญหาจากขยะพลาสติกในปัจจุบัน หนึ่ง การลดการใช้ เช่น การไม่รับถุงพลาสติก การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้แก้วน้ำหรือภาชนะใส่อาหารนำมาเอง การลดการใช้อาจทำได้โดยการใช้ซ้ำ เช่น การใช้แก้วน้ำหรือขวดน้ำดื่มซ้ำ การนำยางรถยนต์มาทำกระถางต้นไม้หรือรองเท้าแตะ ซึ่งโพลิเมอร์ที่นำมาใช้ซ้ำเหล่านี้ไม่ได้ผ่านกระบวนการหลอมและแปรรูป การลดการใช้จึงเป็นการลดปัญหาขยะพลาสติกที่ใช้ต้นทุนต่ำและนักเรียนสามารถมีส่วนร่วมได้ง่าย สอง การรีไซเคิล เป็นการนำวัตถุที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ วิธีนี้ใช้ได้กับโพลิเมอร์เทอร์โมพลาสติก ซึ่งสามารถนำมาหลอมเหลวขึ้นรูปใหม่ได้ โดยต้องมีการคัดแยกชนิดของพลาสติกก่อนนำมาหลอม ดังนั้นจึงมีการกำหนดรหัสที่ระบุชนิดของพลาสติกบนผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ เช่นนะครับอันที่หนึ่ง พี อี ที อี โพลีเอทิลีน เป็นพลาสติกสีใส โปร่งใส มีความแข็ง เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำมันพืช สอง เอช ดี พี อี โพลีเอทิลีน มีความหนาแน่นสูง เป็นพลาสติก สีขาวขุ่น โปร่งแสง ทนต่อสารเคมี เช่น แกลลอนน้ำมัน ขวดแชมพู สาม พี วี ซี โพลีไวนิลคลอไรด์ เป็นพลาสติกหนา ทึบแสง ทนต่อสารเคมีและน้ำ เช่น ท่อ พี วี ซี สายยาง สี่ แอล ดี พี อี โพลีเอทิลีน ความหนาแน่นต่ำ เป็นพลาสติกสีใส มีความยืดหยุ่น ไม่ทนความร้อน เช่น ถุงใส่อาหาร ถุงขยะดำ ห้า พี พี โพลีโพรพิลีน เป็นพลาสติกสีใส มีความเหนียว ทนความร้อน เช่น ถ้วยโยเกิร์ต หลอดดูดน้ำ หก พี เอส โพลีสไตรีน เป็นพลาสติกโปร่งใส เปราะบาง แตกหักง่าย เช่น ภาชนะโฟม ช้อนส้อมพลาสติก เจ็ด โอ ที เอช อี อาร์ เป็นพวกพลาสติกหลายชนิดผสมรวมกันไม่ได้อยู่ใน หก ประเภทข้างต้นนะครับ เช่น หมวกนิรภัย ปากกา ประโยชน์ของการรีไซเคิลคือการนำพลาสติกมาหลอมใหม่ มีต้นทุนสูง และได้พลาสติกที่มีสมบัติต่างไปจากเดิม สาม การใช้โพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เช่น พี บี เอ ที พี ซี แอล พี เอ แอล และ พี เอช บี ซึ่งเป็นโพลีเอเทอร์ที่สายโพลิเมอร์มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อย สามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิสิสได้ง่าย ทำให้เกิดการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ได้เร็วกว่าโพลิเมอร์สังเคราะห์ทั่วไป นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ทางธรรมชาติ ยังใช้โพลิเมอร์ธรรมชาติ เช่น แป้ง เซลลูโลส นี่ก็เป็นตัวอย่างโครงสร้างนะครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ